นี่ฉันขอใส่แว่นเท่อย่างเท่
สวัสดีค่ะอันนี้คุณครูจะมาแนะนำนะคะ
อย่างเท่
วิธีการทำ เอ่อหน้ากากซานตาคลอสนะคะ โดยจะให้พี่นิวกับน้องเฟิร์นนะคะ เป็นคนสาธิตการระบายสีนะคะ สู้ๆค่ะ แต่จะทำให้เอ่อให้น้องเฟิร์นกับพี่นิวนะทำให้เพื่อนๆดู ว่าการระบายสีหมวกซานตาคลอสนะคะ เริ่มจากการระบายอะไรคะ หมวกก่อนเลย หมวกซานตาคลอสสีอะไรคะนักเรียนสีอะไรเอ่ย
สีอะไรลูกหมวกซานตาคลอสสีอะไรคะ
สีอะไรคะ หมวกซานตาคลอสสีอะไรคะน้องนิว
หมวกสีอะไรคะ
สีแดง
สีแดงนะคะ อ่าน้องเฟิร์น น้องเฟิร์นระบายอะไรนะ ระบายอะไรคะ หนูระบายอะไรคะลูก
สีหาย
ระบายหนวดซานตาคลอสใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ระบายสีอะไรคะ
สีม่วง
สีดำนะเนี่ยสีดำอยู่ตรงนี้ค่ะน้องเฟิร์นค่ะนั่นน่ะ เห็นไหมคะคุณครูเห็นอยู่น่ะสีดำ อ่าน้องนิวกับพี่เฟิร์นเนาะเอ้ยน้องพี่นิวกับน้องเฟิร์นเขาจะระบาย นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวให้เวลาพี่นิวกับน้องเฟิร์นระบายก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ